เอาละฮะมาต่อกัน เดี๋ยวนะถ้าเหยียบอันไหนหล่นวะเนี่ย เหยียบปุ๊บ ปุ๊บโอเค งั้นเวลามันต้องเร่ง เราต้องเข็นไอ้นี่ ไปรวมกับไอ้นี่ ไปแล้วไม่รอแม่งละ โอ้โห กว่าจะเจอ โดนตัดตายไปหลายรอบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างล่างมีอะไร มืดอะ ไม่ไปดีกว่าไหม มันมืด โอเคมาโผล่ตรงนี้ ฮะ เสียงเหมือนแมลง นั่นไงแมลงจริงด้วย แล้วไงอ่ะ เอ้ย ไงมันจะกัดเราเหรอ โว้ดีครับ ยังไง เดี๋ยวนะ นี่เป็นทางลาด อ๋อมันจะลงมา มันหนีเราอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ยอมอยู่ใกล้ๆเราอ่ะ เราจะทำยังไงได้ แอบในน้ำก็ไม่ได้ หรือต้องยืนตรงศพ ลากศพไปได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย มันจะ ลงมา ไหนค่อยย่องเหรอจริงปะเนี่ย ก็ย่องไป ครึ่งทางละ เกินครึ่งทางละ แมลงแม่งหูดี เออขอเกาะหน่อย ขอเกาะหน่อย โอเค แค่นี้แหละเฮ้ยปล่อยเออ อู้ขาขาดข้าง ขอโทษที ขายังกระดิกอยู่เลย ไม่ตั้งใจทำให้บาดเจ็บ กะว่า จะอาศัยขาขึ้นมา เฉยๆโอ้พูดไม่เป็นคำเลยผม ขอโทษนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ปึ๊บ อืม เวลาแม่งจำกัด ฮึบ ไม่ทันอยู่ดี แต่เหมือนมันมีกล่อง ให้เราเล่นอะไรบางอย่างได้ มีคันโยกแล้วมีบางอย่างดันเฟืองอยู่ทำให้เฟืองไม่หมุน กูต้องมาแก้ปริศนาอีกแล้วสินะ ฮึบ ข้างบนนี่มีอะไร อืม ดันได้ ดันไม่ได้ก็ดึงได้ ฮึบ มีน้ำหยดหยด เราปีนไปก่อน ถ้ากดแล้วมีอะไร เราต้องเลื่อนมารับมันเหรอ อ่า ลูกยาง ไปไปด้วยกัน เฮ้ย ใจเย็นดิ ลูกยางใจเย็นดิ บอบ โอเค ผมว่าผมพอรู้แล้ว มันต้องอย่างนี้ป่ะ ฮึบ มา รับมานี้ปุ๊บ พอไปถึงอันนู้นปุ๊บ เราก็ ลากไปต่อเลย ใช่ไหม เออ โอ้โห ชีวิตคือ Puzzle ล่วงลงไปสิครับ แล้วเดี๋ยวเราไปหาทางใช้ กันข้างล่าง โอเค ลงมานี้ ไหนดูซิ ผลงานลูกยางของเรา อ่า อือหือ แล้วอย่างไร อ๋อ ผมว่ารู้แล้ว เดี๋ยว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  โดดขึ้น ปล่อย อ่า โอเค ไอ้นี่มันปิดไม่ได้แล้ว มาติดกล่อง เดี๋ยวขอไปเดินดูสุดริมก่อน ว่าการที่นี่มันไม่ปิดเนี่ยมันส่งผลอะไรหรือเปล่า ทีนี้แม่งเป็นเรื่องของจังหวะอีกแล้ว เราจะเอากล่องมาใช้ ได้กล่องแล้วจ้ะ ไอ้ผมก็นึกว่า มันจะเป็นกลไกอะไร ว่าแบบไอ้นี่ทำงานไม่เต็มที่ ไม่เหมือนปกติอะไรเงี้ย คิดเยอะไป เกมนี้ต้องคิดแต่พอดี ห้ามคิดเยอะ โอเค เอาละ เฟืองขยื่นละ นี่กูต้องเอากล่องไปด้วยปะเนี่ย ไปเอากล่องไปด้วย กว่าจะได้มายากเย็นเหลือเกิน มันคงต้องมีเหตุได้ใช้อีกแหละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น โอเค ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง รู้เพราะมองเท่งไปหลายรอบมาก <laughs> ไป เราจะลงไปพร้อมกับกล่อง กล่องจ๋ากราจ่อง โอเค กล่องมีสองใบ ต้องเอาหนึ่งใบ ไปก่อนแล้วกัน อืม ยัง เอาใบนี้ ไปไว้ที่นี้ แล้วก็ใบสองมากดอันนี้ หลังจากนั้นเราก็โดดขึ้นไป เหยียบกล่องใบแรก เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เราอยู่ในเขตโรงงานแล้วเนี่ย บรรยากาศมันใช่ ขอนิดเดียว นั่นแหละ สุดปลายนวมที่เราต้องการ สวิตช์ใช่ไหมกดแม่งเลย เฮีย โอ้ยไฟช็อต มา แก้ตัวใหม่ กดปุ๊บ เราวิ่งไปไม่ทันแน่ ยังไงก็ไม่ทัน มันไปค้างอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเราเรียกมันกลับมาล่ะ โซ่มันก็จะขยับ อ่า จับโซ่โยกเล่น เอาละ เชือกแกว่งแล้วมึงเอ้ย แกว่งกลับมาแล้วค่ะ นั่นแหละที่ต้องการ จังหวะนรกมาก เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ นี่คืออะไร เฟืองน้อย เฟืองใหญ่ ต้องดันเหรอ ดันเฟืองให้ไปครบ ครบ โอ้ย ครบแล้ว ครบแล้ว เกิดอะไรขึ้น โลกเอียง เอาละครับพี่น้อง จังหวะนี้ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย เหล็กเปิด เรารีบไป ชิบหายแล้วเกาะเฟืองไม่ทัน อันนี้ยังพอทันไหม เกาะแล้วไปไหนได้อะโอเค มันอยู่ที่ตรงนี้ เอาถ้าเรากดสวิตช์นี้คืออะไร นี่มันคือ โลกใบใหม่ที่เราไม่เคยมา โอ้มีแม่ อะ อย่างเงี้ยหรือ แล้วเราก็รีบเกาะรีบขึ้น ก็ไม่ได้อีก ต้องดันไปให้สุดใช่ไหม อ๋อผมว่าผมพอรู้แล้ว เอาตรงกลาง balance ไปดิ เออ เรา balance ตรงนี้ อันเนี้ยถึง แล้วนี้ถึงไหม อันนี้ก็ถึงโอเค งั้นพอได้ แต่จะวิ่งมาทันไหมอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โหแม่ง เฉียดฉิว เกือบโดนทับ อือหือกูเห็นโซ่ แล้วก็เห็นไอ้เหี้ยนี้ด้วย ดึงมาก่อนดีไหม เราต้องปีนโซ่นี้แน่เลยว่ะ มันหล่น โซ่ เกาะโซ่ไว้ก่อน เดี๋ยวดีเอง นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ผมว่าเดี๋ยวกล่องมันต้องเอ็นมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องเหยียบกล่องแน่ๆฮะ รออย่างใจเย็น ข้างล่างในพื้นไฟมันช็อต โอเคอยู่บนกล่อง แล้วรอจังหวะ เฮ้ย สุดไปนวม โลกมันยัง หมุนอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหหมุนวอล์กลงมา ฮะ หินเหรอ ผมรู้สึกว่าถ้าผมสับเนี่ยหินมันต้อง เปลี่ยนทิศ มาเล่นผมแน่เลย รอดูสถานการณ์ พื้นมันเอียงแล้ว กล่องหล่นลงมา แล้วดันนี้ ไปอยู่ตรงขอบแล้วโดดเลยได้ปะ เฮ้ย โอเคได้ไปแล้วเว้ย อือหือ ตามผีเสื้อสีขาวไป โดดใส่เฟืองอือหือ มาอยู่บนพื้นดินเอ้ยเจอหญิง สวัสดีครับอุ้ยไอ้เหี้ยนี่หยดใส่หัว กล้วยละ เมื่อกี้เดินมามีแสงปะวะ ไม่ทันสังเกตด้วย งานงอกแล้วมึงเอ้ย ผมว่าต้องกะจังหวะแล้วโดดกลับไปว่ะ เดี๋ยวรออีกอันหนึ่งอันนี้แหละ ไปฮึบได้อยู่ เออเราเจอแสงไหมอ่ะเออนี่ไงนี่ไงแสงไฟก็ยังดี เอาละแสงไฟทำให้เราเดินกลับไปทางเก่า เรามีไอตัว ยีบนหัวอีกแล้ว บ้าชะมัด เหมือนจะหนอน ติดหัว อย่างกับหงอนไก่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉากมันเปลี่ยนไปปะวะ เฮีย จังหวะโคตรนรก เดี๋ยวก่อน ที่ตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอ เราเห็นมีหญิงอ่ะ โอ้แค่ครึ่งเดียวด้วย เฮียที่สุด ปึ้ม ง่ายปั๊บไปเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาเอ้ย เฮ้ย อย่า ช่วยดูดตัวนี้จากกูที เอาไว้ที่เออโหขอบคุณมากเลย เอาละชีวิตกูง่ายขึ้นแล้ว จริงปะวะ ง่ายจริงปะวะ เดี๋ยวนะไปแล้วเว้ย มาไปกับเฟือง โอ้ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ที่เราเห็นผู้หญิงนี่คืออะไรอ่ะ มันหลอกเราเหรอ เฮ้ยชะปะเฮ้ย ขึ้นมามีคันโยก เฟืองหยุด อ๋อมันไม่ได้หยุด มันหมุนสวนทาง ฮึบไม่ได้เตี้ยไปอ๋อโอเคผมว่าผมพอรู้แล้ว ความรู้เกิดจากการคลำ เราจะสับไว้ประมาณนี้ ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมแล้วก็โยกกลับ อีกนิดนึง เพื่อให้ระยะเราแบบปีนเกาะได้อะ ปีนเกาะบันไดได้ จังหวะนี้อาศัยความแรง ปีนปุ๊บ รีบขึ้นปั๊บอืมแบบนี้สินะ แล้วก็ไปอันนี้เลยอ่า แล้วก็เฮียตรงนี้นี่แหละเพราะเฟืองมันขบกัน เดี๋ยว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 จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี จังหวะ ไม่ดีเกือบดีแล้ว มันต้องได้เลยวะ ฮึบอ่าโอเค อันนี้สับ กึ๊บ ไฟมา วันนี้สับลงได้ทางเดียว เดี๋ยวนะ แล้วถ้าไม่มีไฟมาไปได้ปะ แล้วไฟติดแค่ช่วงระยะเวลาเดียวด้วยนะ รถเข็นเข็นได้ เอามาใกล้คันโยกไว้ก่อน ไม่รู้ฮะว่าเกิดอะไรขึ้นมั่วไว้ก่อน เราก็ต้อง มาแก้ปริศนาตรงนี้กันต่อฮะ แวบไปฉี่มาเมื่อกี้ โอเค ฮึบ เราจะรอให้บันไดมันมาทางเราก่อน แล้วค่อยสับ ป้าบ โยก เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย สุดปลายนวม เดี๋ยวนะ ผมว่าแรงมันอาจจะยังไม่พอ หนึ่ง ไปปึ๊บ ป้าบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เฮ้ยเหี้ยบันได รอกูด้วย โอเค ผ่านแล้ว ยี่ฮิว ทีนี้ก็โดดสับคันโยก ขึ้นรถไฟไปโคราช มีอะไรรอเราอีกไหมเนี่ย คิดว่ามีแน่นอน <laughs> มืดตื้อๆเลยเว้ย เจอบันได ปึ๊บ ไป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 เร็ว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  เฮ้ย โอ้โห กว่าจะเป๊ะ มองเท่งไปไหนแล้วเฮ้ยทางลาดแล้ววะ ฮึบ อุ้ย หลบก่อนหลบก่อน เมื่อกี้โดนไฟช็อตตาย เอาใหม่สิ ลองค่อยๆแก้กัน เราจะใช้จังหวะหน่วง ให้ได้นานที่สุด ไม่ นานไป ฮึบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องประมาณนี้ ใส่จังหวะหน่วงประมาณนี้ ไปแล้วเว้ย โอเค โอ้โหเย็ดแค่ รอดมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ย เอาอีกแล้ว โลกกับตาลปัตรอีกแล้วเหรอ ไปทางนี้เหรอ ไม่รู้ละ ผมแล้วมันมีหินน่ะ มันมีหินแน่นอน ผมเห็นบันได เกาะบันไดก่อนเลย ปีนบันไดขึ้นมา ข้างบนเป็นไฟช็อต พื้นก็ยังคงเอียงอยู่เรื่อยๆ มาหินหินหิน เกาะได้ งั้นต้องเกาะ เฮ้ย ลางหล่น ลางหล่นเป็นลางดี อาจจะดันลังมา โอ้ มันเลื่อนมาตรงนี้ด้วย ปึ๊บ โอเค ฮู้ เราจะผ่านตรงนี้มาได้หลายรอบเลย ทำไมดนตรีฟัง เอ้ย กูเห็นเลเซอร์นะ ฮึบ โอ้โห อ๋อผมรู้แล้ว เราจะใช้ เออ พังพังกล้องพังปืนมัน ยิงปืนมันพังได้ไหม ฮึบ เออ เดาล้วนๆนะเนี่ย ใช้กลไกของมันพังตัวมันเอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง มีบันไดอะแต่เราขึ้นไม่ได้ มีรังสองอัน ไฟช็อตนะไม่ช็อตนะ เฮ้ยยังไม่เหยียบหรอก ปึ๊บ เฮ้ย เออเจ๋งดีว่ะ ปั๊บ โอเคเหมือนแบบพอเหยียบปุ่มปุ๊บ ค่ามันวิ่งกลับด้านกันอะ โอ้ย รู้เวละ เราจะโดดข้ามมันไป ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังยังยัง แบบนี้ อ่าพร้อมหนึ่งสองสามไปเลยเว้ย ฮึบ จังหวะนี้เรารีบปีนขึ้น แล้วมารอ อ่า เรามาตรงนี้แล้วเราก็ยืนรอดัก กืบ ไม่ให้ลง เพราะเราจะเอาไปใช้ ขอบคุณมากหลาย ขึ้นมาได้แล้วครับ แต่ทำไมนี้เป็นอ้าย มันบังคับลงเหรอ มันบีบให้เราต้องมาทางนี้ อ่าถ้าลง อ๋อเราโดดขึ้นได้โอเค งั้นมันเป็นเรื่องของสปีดแล้วใช่ไหม เราจะเอารังสองอันไปทำขี้เกลืออะไรวะ โอ้ ประตูมันเปิดเราต้องกดประตูให้มันเปิด เออฮะใช้วิธีเดิมได้ปะ ผมว่าน่าจะได้นะ เราต้องปีนกลับไปก่อนสักครึ่งทางอ่ะ อ่า โอ้ไม่ทันโอเคโอเคพอเข้าใจละ ผมจะต้อง ดันไอ้นี่ให้มาชิดๆหน่อย หวังว่าคงไม่ติดบันไดนะ โอเคประมาณนี้ เข้าใจคอนเซปต์แล้ว ผมต้องรีบไปดึงลังมา ปึ๊บ ไปพร้อม จึ๊บ นี่ผมไปซ้ายแบบไม่เหลียวหลังเลย อ่าเพื่อไปเอาลัง โอเคได้ลัง โอเค แบบนี้หรือเปล่าวะไม่รู้นะ เข้าใจถูกหรืออาจจะเข้าใจผิด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮียยังยังกูยังไม่พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นประมาณแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็รีบวิ่งขึ้นไปเพื่อไปขึ้นกล่อง แล้วก็โดดจากกล่องไปเข้าช่อง ไป ต้องเร็ว มีเวลาหน่วงไม่นาน ฮึบโอเค โอ้ กว่าจะเจอช่องทาง ลิฟต์ ต้องกดลิฟต์และรีบขึ้น อันนี้เข้าใจได้อยู่ เอาละ ตอนนี้มันหลายนาทีแล้วงั้นเดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้าแล้วกันครับ